สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องรีวิวนะครับไมโครโฟนไร้สายหรือว่าไมค์ลอยนั่นเองนะครับ ไมค์ลอยตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ เอ็ม บี เอ นะครับรุ่น แปดแปดแปด เอ นะครับตอง แปด เอ หรือเขาเรียกว่ารุ่น ยู สอง นะครับอ่าตัวนี้มันน่าสนใจยังไงแพ็กเกจเนี่ยเขาห่อมาเป็นแบบนี้เลยนะครับห่อมาแบบนี้เลยก็คือไม่ได้มีห่อหุ้มข้างนอกนะครับ แปะที่อยู่เราแล้วก็ส่งมาเลยนะครับห่อพลาสติกนะครับแล้วก็แปะที่อยู่เราส่งมาเลย อ่า ทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อเป็นรุ่นนี้นะครับอ่า ตัวนี้นะครับจุดเด่นก็คือเป็น UHF แท้นะครับ UHF แท้ความถี่ใหม่ที่ได้รับการจัดสรรโดยกสทช.นะครับคลื่นความถี่ใหม่นะครับความถี่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็ราคาจับต้องได้ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน นิดนิดพันนิดนิดไม่ถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับราคาจับต้องได้ งานก็ดูเหมือนจะคุณภาพพอใช้ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องไปชาร์จแบตนะครับ เป็นตัวรับสัญญาณแบบเสียบปลั๊กนะครับมีอะแดปเตอร์ไม่ใช่เป็นตัวแบบเคลื่อนที่ที่ต้องคอยชาร์จแบตนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใส่ถ่าน ใส่ถ่าน สอง เอ นะครับ ไม่ต้องชาร์จถ่านด้วยนะครับตัวนี้อ่า อุปกรณ์ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาไมค์ลอยนะครับที่ใช้ในบ้านร้องคาราโอเกะกันเล่นสังสรรค์ในครอบครัว นี่ใช้รับงานออกงานยังได้เลยนะครับแบบ งานเล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันก่อนนะครับข้างในกล่องมีถ่านมาให้ สี่ก้อนนะครับอ่าแยกเป็นแพ็คละสองนะครับ อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ขนาดสิบสองโวลต์นะครับตัวนี้ ตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวไมค์สองอันแต่ผมหาคู่มือไม่มีนะครับคู่มือ อ๋อ คู่มืออยู่ในนี้นะครับคู่มืออยู่ในนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรับสัญญาณกันก่อนเลยนะครับ อ๋อก็ดูเป็นเหล็กนะครับแข็งแรง นะครับแข็งแรงไม่งองแงงนะครับไม่งองแงงนะครับ เสาสัญญาณนะครับอันนี้เป็นเสาสัญญาณด้านหลังนะครับ อ่าแข็งแรงดีนะครับ ปุ่มแยกอิสระนะครับไมค์ซ้ายไมค์ขวาปุ่มเปิดปิดนะครับดูแข็งแรงดีตัวรับสัญญาณตัวนี้นะครับด้านหลังจะมีช่องต่อเสียงออก กับช่องเสียบ อะแดปเตอร์นะครับเสียงออกเนี่ยมีแบบเดียวคือแบบแจ็คไมค์นะครับอ่า ก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับปรับเสียงซ้ายขวาได้อิสระนะครับปุ่ม power เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น UHF แท้ ได้รับมาตรฐานมอกนะครับ คลื่นความถี่ใหม่ที่กสทช.เขารับรองนะครับเป็นความถี่ แปดร้อยสามถึงแปดร้อยหก เมกะเฮิรตซ์นะครับตัวนี้ แล้วก็รับสัญญาณได้ไกลถึงห้าสิบเมตรนะครับแต่ระยะที่แนะนำเนี่ยก็คือสามสิบเมตรนะครับกำลังดีนะครับ ตัวรับสัญญาณไม่เกะกะนะครับตัวเล็กกระทัดรัดแล้วก็เสาก็ มันไม่ต้องยืดนะครับ ไม่ต้องเป็นยืดออกนะครับ เป็น UHF แท้ด้วยนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวรับสัญญาณนะครับ ตัวไมค์จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ข้างหน้าเป็นสามระดับนะครับ ตรงกลางมีมีเปิดเปิดสุด แล้วก็มีตรงกลาง ตรงกลางอาจจะแบบว่า standby นะครับ ข้างบนก็คือเปิดนะครับ ตรงกลาง standby มีหลอดไฟข้างบนตรงนี้ อ่า ใส่ถ่านสองก้อนยัดเข้าไปในนี้เลยนะครับ ตัวพลาสติกก็ยังดูไม่แข็งเท่าไหร่นะครับ ยังดูไม่แข็งเท่าไหร่ หัวไมค์ถอดได้นะครับ ถอดเปลี่ยนได้นะครับ หัวไมค์เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ อ่า จะมีสัญลักษณ์เขียนว่า ยู สอง ที่ด้านข้างนะครับ เอ็ม บี เอ ยู สอง นะครับ สองตัวสามารถปรับเสียงได้อิสระจากกันนะครับ ความถี่เนี่ยตอบสนอง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ถึง สิบแปด เฮิร์ตซ์นะครับ ค่าความเพี้ยนน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ แล้วก็อัตราส่วนสัญญาณต่อสัญญาณรบกวนตัวนี้เขาบอกว่า หนึ่งร้อยห้า เดซิเบลนะครับ ใช้งานง่ายไม่เกะกะสายนะครับ แล้วเขาบอกว่าเสียงดีคุณภาพเสียงไพเราะนะครับ ตัวนี้โอเคระยะ ห้าสิบ เมตร แนะนำก็คือ สามสิบ เมตร ก็รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี บริษัท เอ็ม บี เอ เนี่ยนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ อ่า ตัวไมค์ก็ค่อนข้างจะเบาๆนะครับ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดใส่ถ่านเข้าไปแล้วก็น่าจะพอดีนะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็จะไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่านะครับ โอเค มันก็แก๊กก็แก๊กหน่อยนะครับ อ่า แต่ว่าตัวนี้นะครับ พันต้นๆนะครับ พันไม่ถึงพันสองนะครับ พันหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณพันหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ การห่อหุ้มนะครับที่ไม่มีการกระแทกด้านนอก ห่อด้านนอกอีกทีนึง แล้วก็ไม่มีพลาสติกหรือว่ากล่องครอบทับอีกทีนึงเนี่ย คือจริงๆแล้วของข้างในมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะมันมีโฟมรองอยู่แล้ว แต่ว่าคนที่รับของเนี่ยมันจะดูแบบดูแบบเฮ้ยส่งมาแบบนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ แล้วแต่นะครับ อยากให้ร้านปรับปรุงนะครับ บางร้านเขาใช้กระดาษสีน้ำตาลห่อทับอีกทีนึงนะครับ เพื่อไม่ให้กล่องตัวเนี้ยได้รับการขูดขีดเป็นรอยนะครับ ไม่สวยงามอะไรเงี้ย บางคนเขาซื้อมาขายต่อก็มีนะครับ อ่า แล้วก็บางคนเขาห่อกันกระแทกรอบกล่องตัวนี้แล้วค่อยห่อพลาสติกก็ได้ หรือว่าค่อยห่อกระดาษน้ำตาลกระดาษดำหรือเป็นถุงดำถุงเคอรี่อะไรพวกเนี้ยใส่ก็ได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็เป็นไมค์ลอยที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ จะแปะลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ เป็นช่วงเทศกาลแปดเดือนแปดด้วยนะครับ ช่วงนี้เราจะซื้อได้ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะครับ อย่างขี้เหร่ก็ได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าได้เหรียญคืน สองร้อย เหรียญนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบคุณภาพเสียงกันนะครับ ว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับ นี่นะครับก็คือเจ้า เอ็ม บี เอ ยู สอง พร้อมฟังนะครับ อันนี้ก็คือตัวไมค์ใส่ถ่านเรียบร้อย พอเปิดสวิตช์ขึ้นมาเนี่ยไฟจะกระพริบแวบเดียวนะครับ จะไม่ติดค้างนะครับ อันนี้ตัวเปรียบเทียบนะครับ ตัวเปรียบเทียบจะเป็นตัวนี้น้ำหนักเลย มีน้ำหนักเลยครับ โซเคน โซเคนตัวนี้ สองพัน กว่าบาทนะครับ อ่ะ เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ก็จะมีไฟขึ้นนะครับ แล้วพอเราเปิดไมค์เนี่ย ไฟก็จะแสดงนะครับว่าเป็นด้านไหนนะครับ ด้านไมค์ขวานะครับ ไมค์ซ้ายนะครับ แสดงเป็นไมค์ซ้ายนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือ volume volume ที่เราจะเร่งเสียงไมค์ขึ้นนะครับ หากเราเร่งที่ตัว amp ตัวมิกเซอร์แล้วเนี่ย มันยังดังไม่พอนะครับ เราก็เร่งที่นี่ได้อีกนะครับ หรือเร่งที่นี่ให้สุดแล้วไปเร่งไปควบคุมที่มิกเซอร์อย่างเดียวก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test เสียงไมค์กันครับ เช็คหนึ่งสองสามเช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็คตัวไมค์นั้นให้เสียงได้ที่ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนุ่มใสนะครับ ส่วนความก้องแล้วก็ Echo เนี่ยอยู่ที่เราจะปรับนะครับ การดูดเสียงถือว่าใช้ได้นะครับ การดูดเสียงถือว่าใช้ได้นะครับ ระยะห่างจากปากก็ประมาณสักสามเซนนะครับสามเซน สองถึงสามเซน ก็ถือว่าดูดเสียงได้ดีนะครับ เสียงก็อย่างที่ได้ยินนะครับ เสียงออกมาใสใสนะครับ ใสชัดกังวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นของโซเคนนะครับ เช็คหนึ่งสองสามเช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็ค เสียง ไม่นุ่มเท่านะครับ ไม่นุ่มเท่า แต่ความใส โซเคนนี่ก็ใสนะครับ ใสเหมือนกัน ตัวนี้ใสเหมือนกัน แต่ว่าความนุ่มมันไม่ได้ ไม่ได้นุ่มเหมือนในตัว เอ็ม บี เอ นะครับ เดี๋ยวลองเทียบกันใหม่นะครับ เช็คหนึ่งสองสามเช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็ค เออตัว เอ็ม บี เอ นี่ทำให้เราดูเสียงหล่อขึ้นนะครับ เสียงหล่อขึ้นชัดขึ้นใสขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้มาฟังโซเคนอีกทีหนึ่งนะครับ เช็คหนึ่งสองสามเช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็คนะครับ อ่ะ กลับมาที่ เอ็ม บี เอ ครับ เช็คหนึ่งสองสามเช็คเห็นไหมครับ เสียงหล่อขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อ่า ถ้าร้องเพลงด้วยตัว เอ็ม บี เอ ตัวนี้ก็น่าจะ น่าจะดีนะครับ น่าจะร้องเพลงได้เพราะเลยนะครับ คนร้องเพลงไม่เพราะอาจจะร้องเพราะก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้คือ เอ็ม บี เอ ตอง แปด เอ นะครับ อ่า UHF แท้แล้วก็เป็นความถี่ใหม่ที่กสทช.เขากำหนดมานะครับ เป็น แปดร้อยสามถึงแปดร้อยหก ประมาณนี้นะครับ เอาละครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ